La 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 la. People say I'm not gonna change, not gonna change. I know that you like that. You know where my mind's at. Can't be tamed. I'm not gonna play, not gonna play. I know I ain't like that. Fuck him, I'm a wildcat. Baby, break my heart. Give it all you got. Don't ask why.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับซอดาวจัดให้อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ดาวมีรถผู้บริหารนะคะ มาแนะนำให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะอ่ะมาดูนะคะตัวนี้นะคะ วันนี้ดาวมีรถผู้บริหารนะคะ มาแนะนำที่คนธรรมดาเราสามารถเอื้อมถึงได้นะคะ นั่นก็คือตัว Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล สีเทาคันนี้นะคะ คันนี้นะคะ Accord ยังคงความหรูหราอยู่นะคะ สไตล์นะคะยังหรูหราเหมือนเดิมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสไตล์สปอร์ตเหมือนเดิมนะคะอ่ะให้ตากล้องพาดูรอบคันนะคะ วันนี้นะคะอ่ะตัวล้อแม็กนะคะ ขอบยาง สิบแปด นิ้วนะคะ คันนี้สีสวยไม่มีสะดุดไม่มีสะเก็ดอะไรเลยนะ กระจกนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะคะ สวยงามมากนะคะ คันนี้นะคะ รองรับน้ำมัน อี แปดห้า อี เก้าหนึ่ง อี เก้าห้า เบนซิน ทุกชนิดนะคะอ่ะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ เราสามารถเปิดฝากระโปรงท้ายจากรีโมทได้เลย นี่แค่กดค้างไว้นะคะ ไม่ต้องไปยืนคำไม่ต้องไปยืนหาปุ่มกดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าสะดวกสบายมากนะคะ นี่แม่แรงยางอะไหล่เครื่องมือนะคะ ครบนะคะ คันนี้น็อตสวยมาก แทบจะไม่กระดิกเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูลูกเล่นและฟังก์ชันด้านในกันบ้างว่ามีอะไรให้เล่นบ้างนะคะ มาดูภายในของ Accord ตัวนี้กันบ้างนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการสตาร์ทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ Honda Accord เป็นกุญแจรีโมท เป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะคะ สามารถเหยียบเบรกและกดปุ่ม Push Start ตรงนี้ได้เลย นี่สะดวกสบายมากนะคะ ไม่ต้องไปนั่งงมหาที่ไขกุญแจนะคะอ่ะให้ดูภายในนะคะ ค่อนข้างกว้างนะคะ โล่งโปร่งสบายมาก นี่ระบบเกียร์ออโต้นะคะ และคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ สามารถโทรเข้าโทรออกแล้วก็ ลดเพิ่มเสียง control เครื่องเสียงได้ในพวงมาลัยเลยนะคะ เป็นตัวกระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าด้วยนะคะ คันนี้พิเศษนะคะ คันนี้ Accord ปี สิบหก นะคะ ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น เท่านั้นนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นจอ Android ด้วย มีระบบนำทางนะคะก็คือ Navigator นะคะ ลูกค้าสามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ แล้วก็สามารถเชื่อมสาย ยู เอส บี และต่อบลูทูธจากโทรศัพท์มือถือได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นภายในเนี่ยจะเป็นสีดำก็ออกสไตล์หรูๆนะคะ เบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ จอแสดงผลนะคะจะมี สอง อันเลย อันนี้ลูกค้าอาจจะสังเกตว่ามันคืออะไรนะคะ ตอนเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ เขาจะจะแสดงผลลัพธ์ด้านข้างที่เราที่เรากำลังจะเลี้ยวอ่ะไม่ใช่กดผิดอ่ะให้ดูมันต้องเป็นตอนขับขี่หรือเปล่าอ่ะนี่ดู อันนี้อย่างสมมติดาวเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ มีสิ่งกีดขวางอยู่ทางด้านซ้าย เขาจะแสดงผล ตรงหน้าจอด้านนี้เลยนะคะ ก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ Airbag คู่หน้าแล้วก็ด้านข้างนะคะ ตัว Honda Accord นะคะ ฟังก์ชันลูกเล่นนะคะ เขามีเยอะแยะมากมายเลยตัว Accord นะคะ ปี สิบหก เนาะอ่ะก็ท่านไหนสนใจนะคะ ลองไปศึกษาข้อมูลคร่าวๆกันดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตามตาม YouTube ตาม Google อะไรต่างๆ วันนี้เราก็มาแนะนำคร่าวๆให้ดูนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันอีกรอบหนึ่งดีกว่านะอ่ะตัว Honda Accord ตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกไปรอบแรกนะคะว่าเป็นรถเอ่อสไตล์ผู้บริหารนะคะ สไตล์หรูหรานิดนึง แต่ว่าผู้คนธรรมดาสามารถเอื้อมถึงได้ในราคาย่อมเยานะคะ กับทางรถบ้านคุณเอ็กซ์และวันนี้นะคะซอดาวจัดให้ Accord สองจุดศูนย์ อี แอล นะคะ ปี สิบหก วันนี้ให้ในราคาพิเศษ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้รวมทุกอย่าง รวมจัดรวมโอนให้แล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหา Accord อยู่นะคะ ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังสนใจอยู่นะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ทางเพจรถบ้านคุณ X นะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะคะแอดคุณ เอ็กซ์ เจ็ดสี่ หรือว่าจะโทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ นะคะ ติดต่อดาวได้โดยตรงเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปว่า ดาวจะมีอะไรมาจัดให้อีกในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ